ทคนิคสุดยอดของคนที่ประสบความสำเร็จแม่ทีมที่ขายยอดแตะล้านใช้กัน แล้วทำแล้วมีความสุข คือการทำตัวเองให้สดใสร่าเริงครับทุกวัน คือคนที่มีความสุขเนี่ย มันจะดึงดูดนะครับลูกค้าขายของก็ง่าย เอาไม่เชื่อไปกิน สั่งอาหารเนี่ย เจอแม่ค้าหน้าบูดหน้าบึ้งคุณอยากกินไหมไม่อยากกินแล้วไม่อยากคุย นึกออกไหม เจอแม่ค้าที่แบบหน้าบึ้งพูดจาไม่ดีคุณก็ไม่อยาก อารมณ์ไม่ดีถูกไหมแต่ถ้าเจอลูกค้าถ้าเจอแม่ค้าที่แบบสดใสร่าเริงนะครับทักทายพูดจาดี คุณก็รู้สึกดี happy จริงปะ เหมือนกัน ถ้าวันนี้ คุณทำงานด้วยความแบบเครียดเคร่งเครียดเหนื่อยยาก ทุกอย่างมันก็ยากไปหมดอ่ะ จริงปะแต่ถ้าคุณวันนี้ นะครับคุณสดใสร่าเริงมันดึงดูดลูกค้าลูกค้าก็เข้าอ่ะแล้วจะทำยังไงอ่ะในเมื่อชีวิตมันแบบ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะจะให้มันมีความสุขทุกวันมันทำยากเหมือนกันนะมันไม่ใช่แค่พูด นะมันต้องเกิดจากข้างในมันมีวิธี นะอย่างแรกคุณต้องอยู่ใกล้คนที่มันสดใสร่าเริงครับ <laughs> คุณอยากสดใสร่าเริงไม่ใช่ไปอยู่กับพวกดราม่าไม่ได้ นะมันเป็นไปไม่ได้เลยคุณต้องเอาตัวเองไปอยู่ไปทับอยู่ใกล้คนที่ เขาร่าเริง นะครับอยากประสบความสำเร็จอยากไปถึงเป้าหมายก็ต้องไปอยู่ใกล้คนที่เขาสำเร็จ ไม่ใช่ว่าแบบไปอยู่กับพวกที่แบบพูดอะไรขึ้นมาโอ้เป็นไปไม่ได้หรอกคนอย่างเราเนี่ยได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับเอ้ยหัดดูตัวเองซะบ้าง ไปอยู่ใกล้คนพวกนั้นเนี่ย มันยากแล้วเพราะเขาจะดึงคุณเหมือนกัน มันดึงดูดกันอะ แต่ถ้าวันนี้คุณอยู่ ห้อมล้อมไปด้วยคนที่มีความเป็นไปได้พูดถึงอะไรที่มีความเป็นไปได้ นะเช่นไปอยู่ใกล้ VIP นะครับเขาก็จะพูดถึงวิธีการที่ทำยังไงให้ปิดการขายง่ายทำไงให้แอดมันปังนะครับทำไงให้คนทักรัวๆคือเขาจะพูดแต่เรื่องที่มันมีความเป็นไปได้ นะครับ แล้วคุณก็จะสดใสร่าเริงแล้วก็ มันก็จะใกล้ความสำเร็จมากขึ้นคุณต้องนึกถึงแต่เรื่องที่ดี นะครับไม่ใช่นึกแต่แบบคิดแต่ลบอย่างเงี้ยนะครับมีอะไรนิดหน่อยบ่นแล้วอย่างเงี้ย มันก็ยากนะครับแต่ถ้าคุณคิดดี นะครับ คิดบวกนะครับทุกอย่างมันก็จะดึงดูด สิ่งที่บวกเข้ามา แม้กระทั่งการไปพูดถึงเขาตอนที่ชีวิตเขาขาลงเนี่ย จิตของคุณเนี่ยไปจับมันแล้วนะครับแล้วยอดคุณจะตกเหมือนเขาด้วยนะ อัตโนมัติเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเวลาจะพูดถึงใครเนี่ยพูดถึงตอนที่เขาแบบขาขึ้น เฮ้ยคนนั้นแต่ก่อนเป็น dropship นะเดี๋ยวนี้มันพุ่งเลยทะยานและขายดีระเบิดเถิดเทิง ให้พูดถึงเขาในมุมนั้น โอเคไหมนะครับต้องไป tap กับเขาตอนที่เขาพุ่งอย่าไป tap เขาตอนที่เขาลงนะ สมองแม่งจำ จิตใต้สำนึกแม่งจำแล้ว แล้วคุณตกจริงๆยอดคุณตกเหมือนเขาเลยทุกวันเนี่ยผมทำงานเนี่ยนะครับ drop ทุกวันจิตตกทุกวันเหมือนกันนะครับเสียคือหมดแบบทุกวันเหมือนกัน แต่ต้องชาร์จพลังงานตัวเองเป็น นะครับด้วยการ คิดแต่เรื่องดีๆมันก็จะมีพลังครับขึ้นมานะแล้วก็ มีชีวิตที่สดใสร่าเริงเห็นไหม นะครับฉะนั้น3เทคนิคที่พูดวันนี้เนี่ยเป็นสูตรสำเร็จที่คนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเขาใช้กัน